ทีอย่างเงี้ยไอตอนไอตอนเขาให้ยกลังยกอะไรไอป้อมมึงหนีนะไอพอเขาถ่ายรูปมึงแนบชิดผอเลยนะไอขี้หมา อ่ะมาทางด้านซ้ายครับประสิทธิ์จันอุดมครับ มาทางซ้ายครับ ดูเลนอายุก็ ทางด้านอาวุโสทีมชาตินี่ก็มีเลนหกสิบขึ้นก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็สูสีกับ ทางด้าน วี ไอ พี พสบนะครับ ไม่ไม่มันไม่ชุดเดียวครับท่านท่านรองครับ คนคนละครึ่งเนาะเออเอาเอาไปเอาไปใส่ประตูเอาไปใส่ประตูแฮนด์บอลเออเวลาจะใช้ก็ไปยืมเอา <laughs> เป็นตะกายฟุตบอลครับไปทางด้านขวาแล้วครับเอาแล้วครับ คืนมา เดี๋ยวดูการให้บอลครับการการเคาะบอลนะครับนี่ให้บอล เสียเล็กจากสระบุรีตอนนี้ไปหากินทางด้านขวาครับ ถ้ามาทางด้านซ้ายนี่เจอป๋าบุญมีครับวันนี้ก็หก สิบเท่าไหร่แล้วครับหกสิบเจ็ดแล้วบ้างนี่ป๋ามีนี่ นี่ดูการให้บอลง่ายๆครับนี่ตามครับนี่เสียบี้ครับนี่ ลงเฟซลงไลน์นี่ถือแต่ถ้วยครับได้แชมป์ตลอดครับ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าไปเล่นบอลทำอะไรเล่นบอลเอาถ้วยครับ อย่างเซตบอลไปเรื่อยๆก่อนนะครับนี่วิธีการเล่นจะเซตบอลไปเรื่อยแล้วก็หาจังหวะโต้ไปทีเดียวนะครับนี่ นี่แหละครับให้บอลขึ้นมาทางเสเล็กจากสระบุรีเจ้าของกะหรี่ปั๊บอร่อยนะครับ แล้วก็อะไรนะหินเขาเรียกหินอะไรนะ หินอ่อนหินอ่อนหินอ่อนไม่ใช่หินกองเจตุ ไม่ผ่านสมภพเกิดเหมาะ นี่ดูการให้บอลครับ มาตรงกลาง ค่อยๆถ่ายบอลขึ้นมาที่จักรออกมาขวาครับให้ป๋าบุญมีป๋าบุญมีไม่ทันครับชะงักหนึ่งจังหวะ ดูการโต้กลับครับลูกนี้ว่าไง ยังครับยังยังลูกนี้หลุดมาจบไหม เสียแจ็คประชาสิริโชม แล้วก็เจอเพื่อนเก่าครับแล้วไว้ไว้จบลูกนี้ไหมดูการให้บอลครับไม่ได้ไม่ยิงนะครับไม่ได้ไม่ยิง ดูการเซตบอลว่าจะจบตรงไหนครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ลงไปนะครับ เมื่อสักครู่ตอนที่เครื่องเสียงยังไม่ดังนี่ทำประตูได้แล้วครับแต่ว่าเป็นลูกล้ำหน้าครับ ประชาสิริโชมครับมาที่จักรครับ กรรมการบอกว่าแฮนด์บอลครับ เล่นเร็วหรือเปล่าครับดูครับดูดูเล่นเร็วหรือเปล่าจบไหมลูกนี้ดูการให้บอลใกล้ๆครับลูกนี้อุ้ยไม่ได้ครับ มาที่รองนายกครับ พินโย ดูครับ นี่ก็ ไปทำใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ครับแต่ก็ให้เป็นกรม เออกรม <laughs> เป็นกรมปศุสัตว์ครับ เออพอไปเจอหมาครับล้มเลยหน้าฉีกหน้าแหกไม่ได้ไปบอลกับเขา ไม่ได้ไปกรุงเทพกับอิทิศเลย นี่ ได้ใบขับขี่กรมปศุสัตว์ ก็พลาดโอกาสไปไม่เป็นไรครับแหมก็ฟื้นเร็วครับนี่คนฟิตแป๊บเดียวครับร่างกายปกติมาเล่นบอลได้ที่ดูอยู่นี่ครับเป็นทีมพสบกองทัพภาคที่สองรุ่นสามนะครับโดยมีเซโก้ครับนำทีมมา มาตรงกลางครับลูกนี้วิวันมาปั๊บดูการให้บอลซ้ายอ้าวยังได้อยู่เซโก้ผ่านลูกนี้มาเอาเซโย ได้ไหมโยโยลูกนี้ลุดมาโยจบไหมโยยิงลูกนี้ โก้ ฉลองตำแหน่งนายกอบต นี่นะครับหลังจากฟื้นเออรองรองไม่ใช่นายก ไปเลื่อนให้เขาเร็วอยู่ แต่ทุกวันนี้เป็นนายกไม่ค่อยปลอดภัยนะ อืม มีแต่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดลูก เม็ดเม็ด <laughs> โอ้เอาละครับพสบกองทัพภาคสองนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ในทีมแรกนี่ชนะนะครับทีมนี้ดังตามอยู่นะครับแต่บอลก็ยังไปเรื่อยๆครับนี่เห็นไหมการให้บอลไม่ต้องเล่นยากครับเห็นแล้วให้เห็นแล้วฝากเหมือนกับเราเล่นลิงอย่างนั้นแหละครับปั๊บลูกนี้ว่ายังไงหลุดมาหนึ่งป๋าบุญมีอุ้ยนี่หกสิบเจ็ดนะครับนี่ ก็วิ่งอย่างกับห้าสิบครับนี่ เอาทีมได้เสมอเนาะเออใช่สองสองเนาะลูกนี้อุ้ยตรงประตูครับแจ็คบอกว่าสบายครับ มาที่จักรครับ ปั๊บนี่ก็ไปเล่นให้อุบลนะครับนี่ ดูให้บอลว่าไงลูกนี้ล็อกหนึ่ง ล็อกสองมาให้หน้าครับลูกนี้โอ้เซโก้แล้วพลาดครับ ดูครับบอลขึ้นมาใหม่ครับ ที่ปาบี้ครับดูให้บอลว่าไงตรงนี้พลิกเล่นอ่านี่นะครับไปไม่ได้คืนออกมาทางซ้ายดีกว่าดูสบายใจกว่าดูการให้บอลไม่ผ่านป๋าบุญมีไอ้ ไอ้แป๋วมึงเจอป๋ามีมึงดูยากนะมึง นี่เห็นไหมนี่ กินแกยากนี่ป๋ามอนครับ ครับในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกราบขอบพระคุณครับท่านพลตรีสาธิตเกิดโภคครับ ที่ได้ให้เกียรตินำทีม วี ไอ พี สุรินทร์มาร่วมแข่งขันในวันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับแล้วต้องขอบคุณนะครับ วี ไอ พี สุรินทร์นะครับที่มาร่วมแข่งในวันนี้นะครับวันนี้ก็ โอเคครับเล่นกันได้สนุกสนานครับสามารถตีเสมอได้นะครับสองประตูสอง ยังเหลือคู่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับยังเหลือคู่หนึ่ง เฮแดงจัดให้เต็มที่เลยครับเล่นได้ทุกคนครับเล่นได้ทุกคน ได้เล่นทุกคนครับ ปาแก้วครับ ดูการให้บอลครับไม่ต้องให้ยากครับให้ตัวต่อตัวนี่อย่างนี้แหละครับค่อยๆขึ้นมาที่ป๋ามอนแกล็อกบอลมาให้ป๋ามี ป๋ามีมองหาใครป๋ามีอย่าให้ปูให้ป๋าอ้วนโอ้ยป๋ามีตายป๋าบุญมีพี่อ้วนกู จักโอ ครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่านรองศาสตราจารย์ดรสำเนาสวกูลนะครับ ที่มาดูแลอำนวยความสะดวกในวันนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วนะครับแล้วก็ทีมงานครับขอบคุณไปอย่างสูงครับเสี่ยโยครับให้ไปแล้วครับรองนายกอบต ตักหรือไม่ตักให้หรือไม่ให้ให้หรือไปเองไปชนต่อ นี่ยังได้บอลอยู่ครับดูครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ให้เลยไปจบไปลูกนี้ซ้ายโอ้ยไม่ยิงใจกว้างครับให้เซโก้ทันไหมเซโก้โอ้ยเซโก้คิดว่าเพื่อนจะยิงครับ โอ้แกใจกว้างครับใจกว้าง ก็ให้ เซโก้นี่เจาะยนเลยครับ คำว่าเจาะยนคือยิงจุกตูด ยิงให้กระจายสลอเขาบอก <laughs> ยิงให้แตกยิงให้แตก เอาละครับ อาวุโสพาบอลขึ้นมานี่เห็นไหม ปั๊บให้บอลไม่ผ่านนะครับปากแก้ว มาที่หมายเลขห้าดูครับดูจะจบไหม ขอนี้จะจบหรือไม่จบปั๊บหมายเลขแปดจากให้ไกลยังไม่ได้ครับยังไม่ได้เอา คืนไหมยังไม่คืนเลยเห็นไหมบอลระดับอาวุโสเขาจะไม่ค่อยปะทะครับถ้าเป็นบอลบ้านเรานี่ โอ้ชนไว้ก่อนครับแต่ของเขานี่เขาหลบได้เขาหลบนะครับ ของเรานี่มึงหลบกูจะชน เห็นไหมเราต้องรักษา สุขภาพร่างกายเราไว้ครับเพราะว่า ปะทะแต่ละครั้งนี่กระดูกกระเดี่ยวมันไม่เหมือนวัยรุ่นนะครับ มันจะรวมประมาณเป็นอาทิตย์นะครับ เอาละครับลูกให้บอลครับลูกนี้ไม่ผ่านป๋าบุญมีไปที่ป๋ามอน ป๋ามอนให้ใครป๋ามอนให้จักจักให้ป๋ามอนป๋ามอนมองหาใครไปตรงกลางอีกยังยังกลับมาที่เดิมอีกอ้าวไปแล้วครับตอนนี้ ยังได้บอลอยู่นี่นี่จะไขว้อีกนะครับ นี่ถ้าลูกอย่างนี้สมัยก่อนนะครับ ไม่มีใครเกินครับปิยพงษ์ผิวอ่อน ป๋าแก้วอย่าไปทำตามเขานะป๋าแก้ว ถ้าป๋าแก้วทำป๋าแก้วจะปุ๊บนะ นี่เอาเซโก้ลามครับ กรรมการให้เล่นต่อไปครับลูกไปแล้วต่อเนื่องครับโอเคไม่เป็นไรมา เก้าสิบห้าประสิทธิ์จากอุดมครับ ไอ้หนุ่มปากน้ำโพ ปั๊บคิดถึงที่รักปากน้ำโพดูไปครับพี่อ้วนพี่อ้วนจะให้มันผ่านแล้วพี่อ้วน ถ้ามันผ่านวันนี้ไม่ต้องให้มันกินอะไรเลย ลุสีกรกุตีด้วยไม่ต้องให้มันผ่านมันเห็นมันก็กลัวแล้ว อย่างได้อยู่ครับโอ้โหมาตรงกลางลูกนี้เสียเล็กจากสระบุรีล็อกหนึ่งล็อกสองยิงลูกนี้โอ้ แกจ่ายจะปั่นไปเสาสองครับอืม อ่าวิ่งเก็บเองเนอะประจักษ์ไอ้ แจ็ค เพราะว่าเรามอบของที่เลือกให้เขาเขากลับโรงเรียนแล้ว ป่าบุญมีครับ ป่าบุญมีเลี้ยงมาอย่างนี้โอกาสรอดยากนะป่านะเขาดักหมดนะป่าอย่าไปหลอกเขานะระวังนะป่านะ อืม รองนายกโยยังครับยังไม่ออกครับอ่าอยากดึงบอลให้ขึ้นมาสูงๆก่อนดึงพื้นที่เสียโยไปไหนครับปั๊บจับบอลลูกนี้ว่าไงเสียโยไปไหมเสียโยไปไหมเสียโยไปแล้วครับลูกนี้อือจรวดทางเรียบครับ นี่เจ้าของใบขับขี่กรมปศุสัตว์ ปึ๊บยี ล็อกไปหาเขาอีก นี่แหละครับ นี่ หักหลบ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 นี่เมื่อกี้ถ้าผ่านกองหลังได้จะไม่ล้มแน่นอนรองโย จากครับหมายเลขแปดครับ มาที่ยี่สิบสี่ป๋ามอนป๋ามอนมองหาเพื่อน อย่าเพิ่งให้เสียโยเสียโยเพิ่งเหนื่อยยังไม่หายดูมาอีกแล้ว <laughs> ยังตอนหายใจอยู่อ้าวดูจะจบยังไงครับลูกนี้ยังไงจบยังไงโย ปึ๊บเฮ้ยรอดลูกนี้ยังเอาปั๊บโอ้ยไม่ผ่านครับ ปึ๊บ ยังได้อยู่ครับลูกนี้กรรมการเล่นต่อไปครับว่าไงจบยังไงเสียจักรปึ๊บไม่ได้ครับอ่านขาดครับเอาละครับโต้กลับครับอาวุโส ดูครับให้บอลประสิทธิ์จากอุดม ควายลูกบอลมาผ่านป๋าบุญมีไหม เอา ห้าสิบเจ็ดกับหกสิบเจ็ด สิบปีตักกระบอลไปหาเซเล็กสระบุรีเจ้าของกะหรี่ปั๊บหินอ่อนดูมาหน้าประตูลูกนี้ไม่ผ่าน รองบุญมีครับ จบได้ไหมลูกนี้ นี่ดูการให้บอลครับไม่ยิงครับแต่ให้ครับใจกว้างลูกนี้ยิงติดบล็อกครับ นี่ จากครับจากไปทางด้านซ้าย นิยมหรือเปล่าน่าจะนิยม ถ้าจำไม่ผิด ดูซ้าย จะทำท่ามันจะขาดจะขาด มาพี่อ้วน นี่มาโยนี่ปั๊บนี่ เอาตามไปแล้วครับลูกนี้ยังไงได้ไหมเซโยโยไปแล้วครับลูกนี้หน้าประตูไปเซโก้เซโก้ปั๊บจับบอลปั๊บล็อกหนึ่ง ล็อกสองมาให้จัก จากมาให้หมายเลขห้าหมายเลขห้าว่าไงปั๊บล็อกหนึ่ง ล็อกสองเออ หลามครับนี่เซโยครับ เร็วครับจะไปข้างหน้าครับ พวกนี้ต้องไปไว้คู่กันนะครับ เราเห็นแล้วสามประสาน ปริญโย เภสัชนาถ ผู้ใหญ่ <laughs> สามคนนี้ ผู้ใหญ่ปัญญาสามคนนี้อยู่ด้วยกันครับเร็วเร็วกว่าเสียงครับ นี่ครับการให้บอลผ่านพี่อ้วนไหมพี่อ้วนอย่าให้มันผ่านแบบหน้าได้ไหมนี่ พี่อ้วนแกอ่านขาดครับลูกนี้ ท่านใดเหนื่อยก็เปลี่ยนได้นะครับสอง quarter ครับ quarter ละสามสิบนาที และคู่สุดท้ายยังมีครับเป็น วี ไอ พี เจ็ดสิบห้า นะครับ อ๋อเล่น period เดียวนะครับเล่น period เดียวเล่น quarter เดียวนะครับชนะชนะเลยนะ ใครแพ้ไปรัสเซีย ใครชนะแพ้เลยนะ <laughs> ใครชนะแพ้เลยนะ เอา เฮียแดงบอกว่าขอ quarter เดียวครับเพราะยังมีคู่หนึ่งครับเราต้องไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเราจะไปร่วมร้องเพลงกันที่ระเบียงไม้ ก่อนจากการขอสัญญา ครับเสียจากครับ ออกไปทางซ้ายให้ป๋าแก้ว นี่ก็หกสิบห้าหกสิบหกหกแล้วนะครับนี่ เมื่อครั้งที่ผ่านมาอาวุโส หกสิบปีครับบ่ายลูกนี้โอ้โหป๋าบุญมีให้ใครให้เซโก้ลูกนี้ไม่ทันครับเซโก้เออไม่ทัน ทีมหกสิบปีและหกสิบห้าปีของสุรินทร์นะครับไปแข่งกาญจนบุรีนะครับ รถก็ไปจอดที่ปั๊มครับแล้วก็พวก ป๋าป๋าเราทั้งหลายก็ลงไปที่ลงไปเข้าห้องน้ำครับ ส่วนมากทรงผมมีแต่ไฮไลท์นะครับผมขาวๆผมอะไรบ้าง น้องๆที่ปั๊มก็ถามว่าลุงลุงมาทำอะไร ป๋าแก้วบอกว่ามาเตะฟุตบอลพนักงานเขาว่าไงไหมไม่เชื่อหรอก <laughs> ทรงผมมีแต่ไฮไลท์ครับก็เลยเขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอกว่าลุงมาเตะฟุตบอลเห็นไหม ดูครับการให้บอลครับลูกนี้ไม่ล้ำครับมาจากข้างหลังครับ The man from behind ครับมาจากข้างหลังลูกนี้มาหน้าประตูลูกนี้เอ้ยวันนี้วันอะไร วันนี้วันคานเออไม่ใช่วันเสาร์ครับวันคาน โอ้ลูกนี้สวยครับ ประสิทธิ์จากอุดมครับได้ลูกจากทางซ้ายแล้วก็ปาดไปหน้าประตูครับโอ้โหแกกะจะดอกข้าม อ่ายังไม่เสียประตูครับยังไม่เสียประตู quarter เดียวนะครับ quarter เดียว สามสิบนาทีนะครับ อ้าว ลูกนี้นี่ดูการไขว้บอลมาออกมาลูกนี้มาทางขวาหมายเลขสิบเจ็ด เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนได้เลยนะครับเปลี่ยนได้เลยอ้าวใครเปลี่ยนอาปามีเพราะให้ปาหมาลงไป มีท่านใดยังไม่ได้ลงครับ ผมอยากดูเฮแดงลงทีมนี้นะครับลงไป ปาทินครับปาทิน รองโย ขอปาทินหน่อยขอปาทินหน่อย อามา เย็บแล้วเมื่อไรจะดังป่า รีบๆผมผมผมให้ลงแล้วนะเดี๋ยวไม่มีเวลานะป่า ที่ให้ลงทีมใหญ่ๆไม่อยากลงไอ้พ่อซ้อมนี่เก่งแต่กับไอ้ผู้ผาเลย ยิงลูกโทษจนไอ้ผู้ผากลัว พอเล่นจริงอย่างนี้เลยปาทินนี่ อีปาทินน่ะเด้อ เอาเรียกไปดิอย่างเงี้ยได้อย่างนี้แน่นอนนี่ได้วิ่งแทนโยแน่นอนละ มาโยมาโยให้ปาทินแกดูเลยจรวดทางเรียบดูสิ เอา พี่อ้วนออกปีกขวามาเลขยี่สิบสี่บ่อยๆนะพี่อ้วนลงไปแล้วครับ สตาร์ทแกนี่มันทุกคู่ครับ ใช้ไข่ปลาวาน ที่ให้ออกมาคือจะให้เปลี่ยนชุดเป็น วี ไอ พี เจ็ดห้า เจอกับทีมใหม่เออ เอา ดูย ฟาวครับเอา ปากแก้วออกปากแก้วออกให้หมายเลขสิบเอ็ดครับ นี่ อ่า ปาทินปาทินปาทินตำแหน่งตกไปอยู่แบ็ค ให้ให้แดงมาเล่นปีก <laughs> ตำแหน่ง ปาทินแกบอกยังไม่ได้วิ่งสักรอบเลยให้กูไปเล่นหลังแล้ว ไปไล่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 ตัวหลังไปไล่ไปไล่แป๋วไปไล่แป๋วเออปาทินไปไล่แป๋ว เออเสียเล็กครับจากสระบุรีให้ใครมากลางครับ ให้ป๋าป๋ามองหาเพื่อนให้คืนจบไหม อู้ลูกนี้สวยครับลูกนี้หน้าประตูหน้าประตูระวังจบตะข่ายขาดไอ้แป๋วว้าจะบักจอก ดูยิงลูกนี้ เยอะเอา มาให้แดงดิไอ้แจ็คให้แดงให้แดง ให้แดง ถึงแล้วครับเฮียถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราให้แกวิ่งไกลมา <laughs> เออทำได้รีบทำย้ายแกวิ่งไกล <laughs> ปาทินรีบลงปาทินได้วิ่งแน่ปาทิน อ้าวไปบอลตรงกลางครับ อ่าคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับเพราะว่าคู่นี้เล่นพีเรียดเดียวนะครับ quarter เดียวนะครับสามสิบนาทีตอนนี้น่าจะเหลือประมาณไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะครับ ดูการให้บอลนะ จะให้ยังไงไม่ได้ครับยังมีแถวสองต่ออีกไปทางขวาครับ เสียเล็กไปอยู่ทางไหนบอลไปทางนั้นแหละครับไม่ต้องห่วงครับ <laughs> มาอยู่ซ้ายก็มาทางซ้ายมาอยู่ขวาก็ให้ทางขวานั่นแหละ คู่ต่อไปเป็น วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี เจ็ดห้านะครับ กับอาวุโส ดูลูกนี้โยนไหมครับ ดูเอา ปั๊บมาหน้าประตูลูกนี้ผู้รักษาประตูแจ็คประชาสิริโฉม ให้ปาทินหน่อยปาทินก็ยังไม่เจอบอลเลย ให้ปาทินหน่อย ปาทินอย่าไปขวางเขา ให้แดงเลยประมาณน่าละปาทินปาทินได้โอกาสแล้วปาทินปาทินได้โอกาสแล้วปาทินปาทินจะไปไหน วิ่งดิ ปาทินไม่วิ่งเขาจะให้ได้ยังไง โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละโอ้ย นู่ลามหน้าเลยป๋ากู เอ๊ นี่แปลว่าสมัยก่อนไม่เคยดูไอ้การ์ตูนของ Star Soccer รองเท้าของบิลลี่ นี่รองเท้าของบิลลี่เนี่ยถ้าใครใส่แล้วจะเล่นดีมาก ดูครับนี่ ป๋าหมานตามไปขึ้นป๋าหมาน ไปซ้อนไว้ไปซ้อนป๋ามอนไว้ไอ้แป๋วมันไปก็ได้แค่คนเดียวกันนั่นแหละมันเจอพี่อ้วนถอยกลับคืน <laughs> แพ้ทางครับเออ งูเลี้ยงก็เชือกกล้วยครับอ่าดูครับดูปั๊บการให้บอลตามช่องครับโอ้ยลูกนี้ ไม่ผ่านประชาสิริโฉมครับ นิยมครับนี่จากชุมพลบุรี ผู้กองเอาแล้วครับไปเฮียแดงเข้าฮอตเซโก้ประคองมาก่อนเซโก้ ปาทิน ดูเลยเฮียแดงกันไปตะไกลแล้วปาทิน โอ้แล้วอย่างนี้เขาจะเติมได้ยังไงแล้วบอลมันจะจบได้ยังไงป๋า โอ้เอาขึ้น ป๋าหมันระวังนี่เห็นไหมเขาใช้จังหวะสองครับเอา หนึ่ง หนึ่งต่อสาม เจอพี่อ้วนเสร็จไอ้แป๋วมึง นั่นคืนมาหลังจบไปครับสิบเอ็ดอย่างครับ ต้องชัวร์ครับต้องชัวร์อาวุโสนี่ต้องชัวร์ถ้าไม่ชัวร์ไม่ยิง โอ้ยยังไม่ออกครับ ปั๊บ ปั๊บเอาจบไหม เฮ้ย อ้าวผ่านหน้าผ่านตาไปอยู่ได้อายุที่จะจบไหมครับอาวุโสจบไหม ยังครับยังยังมีไปเติมแล้วครับตอนนี้ขึ้นไปเติมแล้ว จบไหมตรงนี้ยังครับตักยังไม่ได้เอาขึ้นมาหลังก่อนเอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ ยังครับตอนนี้ อ้าวลามครับ <laughs> โอ้โหเสียเล็กจากสระบุรี อ่า วี ไอ พี เจ็ดห้าครับไปยืดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเวลาเล่นไปแพ้เขาก็บอกโอ้เนี่ยไม่ได้วอร์มไม่ได้อะไรเลยเส้นยืดอยู่เวลาให้วอร์มแล้วไม่ยอมวอร์ม เอาละครับ ดูที่ว่าจะจบได้ไหมคอนเตอร์เดียวนะครับนี่ไม่มีคอนเตอร์สองไม่มีเอาลามีครับเซโก้ โอ้ย กำลังฟิตครับเซโก้นี่กำลังฟิตครับนี่ โอ้ตอนนี้แรงดีมากเลยนะครับ ถ้าเลี้ยงลายนิดนึงจะสวยครับเอาละครับอาวุโส ทีมชาติไทย ดูซิว่าขึ้นมาแล้วสามสี่ครั้งแต่ยังจบไม่ได้ครับ ล่าสุดนี่โดนคานครับ <laughs> พอไม้เซลเซลเซโก้บอกว่ากำลังฟิตจะไปรัสเซียบอกอีพอนี่ดูนี่ดูนี่โอ้ยโอ้ย เอามา ปั๊บเอาละครับลูกนี้ว่าไงครับไปแล้วครับไม่รับว่าลูกนี้เซโก้เอาละครับลูกนี้โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้แกวิ่งไปเมื่อกี้นี่รอบหนึ่งเมื่อกี้แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ได้บุกนะครับ ได้บุกทั้งสองฝ่ายแต่ว่ายังจบสกอร์ไม่ได้ครับยังอยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่ เอาละครับดูครับ ครั้งนี้จะจบได้ไหมช่วงสุดท้ายประสิทธิ์จันทร์อุดม ทันไหม ยังโอ้ไม่ทันครับไม่ทันเจอพี่อ้วนเลยไม่ทันเลย เดี๋ยวคู่ต่อไปก็ถือว่าสุดยอดนะครับนี่ ได้รับเกียรติจากหลายๆท่านมาร่วมในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นเกียรติในวันคล้ายวันเกิดของเฮียแดงครับ โอ้โห ให้ให้เฮียแกแรงไปครับให้เฮียแกแรงไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ทิน แกอยู่ตรงไหนพี่ทินนี่ โอเคไปเล่นกลางครับไปเล่นกลาง อยู่การให้บอลนะครับไม่ได้ก็คืนมาแล้วก็ไปจังหวะใหม่ครับโอ้ล้นครับลูกนี้ ผู้กองนิยม ไม่ป๋าหมอนไม่ผ่านครับเอาลูกนี้จะจบได้ไหมครับลูกนี้ สี่ต่อห้าครับ สี่ต่อห้าเป็นห้าเท่ากันแล้วตอนนี้จบไหมลูกนี้ให้ตามช่องให้ตามช่องครับลูกนี้โอ้โห อุ้ยไม่ผ่านให้อ้วนครับนี่ จะยืนดักเลยครับนี่ วันนี้ต้องจับตามองครับ ทางด้านอาวุโสครับหมายเลขสามสิบหกจากบุรีรัมย์ครับ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านอนุสรณ์แก้วกังวานนะครับและท่านจะลงในคู่สุดท้ายวันนี้พร้อมกับทีมงานเฮ้ยลูกนี้ ลูกนี้ว่าไงว่าไงดูดูโอ้ยใจเย็นยิ่งกว่าอะไรอีกเนาะ อืม อ้าว โอ้ยลูกนี้ให้เกินมาอย่างครับอย่างยังได้บอลอยู่ อย่างได้อยู่ครับป๋าหมอนี่แข็งนะครับนี่ เล่นลิงกับป้อมหาทุกวันครับ กับหมอแสบวันนี้ไม่เห็นหมอแสบครับ เอาละครับมาแล้วครับหมายเลขสิบเอ็ด เฮแดงเฮแดงให้ใครให้ไหมเฮแดงให้ครับลูกนี้โอ้ยไม่ผ่านครับ ป๋าแกยืนดักครับนี่ไปเล่นทั้งลพบุรีไปเล่นทั้ง กรุงเทพด้วยกันมาตรงกลางครับ สุวรรณเมนะครับนี่ประสิทธิ์จันทร์อุดมขึ้นมาหลัง แกใจกว้างครับส่วนมากแกจะไม่ค่อยยิงแกจะให้แกจะให้เพื่อนยิงครับดูแกยิงโอ้ ไปล็อกขวาแล้วกลับมายิงซ้ายครับนี่โอ้ เอาละครับ ดูสิว่า ทางด้าน วี ไอ พี นี่จะ ได้ไหมครับในช่วงหลัง โอ้ปาทินแกอยู่ทางขวาไม่รุ่งครับไปอยู่ทางซ้ายครับ ดูสิว่าในช่วงนี้จะปิดบัญชีได้ไหม พัฒนานุกูลนะครับ ให้มาปั๊บลูกนี้เอาอีกแล้วครับย้อนหลังอีกแล้วป๋าหมาน ประสิทธิ์จากอุดมลูกนี้จะผ่านมาหรือเปล่าครับลูกนี้ดูผ่านมายิงหรือไม่ยิงน่าจะยิงไม่ผ่านพี่อ้วนครับ นี่ดูการจับบอลของป๋าทินครับ โอ้สองหนึ่งครับเซโก้ไม่ไหวครับยัง ออกไปทางขวาอีกโอ้โหตอนนี้พับสนามแล้วนะครับ อาวุโสพับสนามแล้ว ดูสิว่าจะจบแบบไหนลูกไหน โดยสกอร์ยังไงแบบไหนจะได้หรือไม่ได้เอา น่าจะลูกนี้แหละครับลูกนี้ว่าไงลูกนี้ โอ้ย <laughs> เออ เขาให้มาเกินเสียแป๋วไม่ทันครับลูกนี้ไม่ทัน